ดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ยายพินจะพาเพื่อนๆมาทำแกงส้มมะละกอด้วยนะปลาช่อนตัวใหญ่เนี่ยต้มกับปลาร้าสุกแล้วนะตอนเนี้ย ยายพินแกะก้างออกก่อนเนาะ แล้วทีนี้ น้ำปลาร้าเนาะ ยายพินเอานี้ใส่ก่อน พริกแกงในครกก่อนพริกแกงกับเครื่องแกงส้มหอมกระเทียมกระชาย พริก ใช้ครกทันสมัยเลยนะ ไม่มีเวลาทำเนาะ ไม่มีเวลาตำ ใช้ครกอันนี้เลยครก ครกสมัยใหม่เลยจ้ะ ยายพินทำก่อนเนาะ ภาพมันอาจจะไหวนะนะยายพินเดินไปเดินมาเนาะลืมนู่นลืมนี่เนาะ นี่จ้ะ พริกแกงใส่ไปก่อนเนาะ พริกแกงใส่ไปเลยจ้ะหลังจากเอาปลาออก รอน้ำเดือดแล้วค่อยเอามากอใส่แล้วเรามาแกะปลากันก่อนเนาะ แกะปลาใส่ครกตำจ้ะขอเวลาแกะปลาก่อนนะจ๊ะนี่จ้ะ หลังจากที่ว่ารอน้ำแกงเดือดเนาะปลาออกมาโขกแล้วเจ๊พินจะให้ดูอันนี้ ข้าวบัญจพินที่ว่าปลูกไว้นะ ที่เกี่ยวไปเมื่อเนี่ยเนี่ยที่เจ๊พินไปทำคลิปตากข้าวตอนนี้ไปสีเอามากินแล้วนะ ข้าวสารใหม่มันจะเป็นป่นๆนะเห็นไหมมันจะไม่เหมือนข้าวสารที่เพื่อนๆซื้อกินตามตลาดนะ แต่ขอบอกข้าวสารนี่หุงแล้วอร่อยมากนะจ๊ะ ทนานกะลาตาเดียวเพื่อนๆเคยเห็นไหมกะลาจะต้องมีลูกตาสองตา อันนี้คือปากอันนี้ลูกตาจะต้องมีตาสองตาแต่นี้คือ เขาเรียกกะลาตาเดียวจ้ะที่เขาไปทำของทำอะไรอะ โบราณบอกว่าถ้าเกิดใช้กะลาตาเดียวทำทนานตักข้าวสารแล้วก็ จะทำให้ ไอ้นี่ ไม่มีโรคไม่มีภัยจ้ะเดี๋ยวยายพินจะพาไปดูนะข้าวสารป่นๆแบบนี้จ้ะ ยายพินไปตักมาให้ดูนะว่าข้าวสารที่หุงสุกแล้วมันจะเป็นยังไงจ้ะไอ้ข้าวสุกที่ ข้าวสวยที่หุงสุกแล้วอะจ้ะตามไปดูกัน ตามไปดูกันนะจ๊ะเดี๋ยวยายพินพาไปดู เดี๋ยวทำกับข้าวก่อนที่ตักอันนี้ใส่หม้อก่อน อืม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  เอ้ยน้ำแกงเดือดพอดีจะเดินไป นี่จ้ะมะละกอที่ยายพินหั่นไว้เนี่ย คนบ้านนอกถึงอยู่ได้ไงจ๊ะไม่มีตังก็อยู่ได้มะละกอบนต้น ปลาในหนองเขาก็เอามาทำกับข้าวกินกันได้ ปลาในหองน้ำปลาร้าในปลาร้าในไห ก็ได้กับข้าวกันง่ายๆแล้วจ้ะ ได้นี่เนื้อปลาฟูๆที่เราโขกกันไว้เนาะ นี่จ้ะ เนื้อปลาช่อนโขกไว้ฟูๆขาวๆนะจ๊ะนะ หอมกรุ๊บเลยจ้ะ เพื่อนๆลองนึกดูนะ นี่จ้ะ จะน่ากินขนาดไหนอ่ะ เดี๋ยวนี้เราต้องรอให้มะละกอสุกก่อนนะจ๊ะเราถึงจะใส่มะขามเปียกจ้ะ ถ้าเราใส่มะขามเปียกไปเลยมะละกอมันจะกระด้างไม่อร่อยจ้ะ เพื่อนดูนะมันน่ากินขนาดไหน เดี๋ยวพาไปดูข้าวข้าวสุกก่อนเนาะ ข้าวที่ยายพินหุงไว้เมื่อกี้นี้แหละสุกแล้วแหละ ไป ไปดูกันจ้ะไป เพื่อนๆจะร้องว้าวว้าวว้าว
ปวดอยู่แล้วลูก
ข้าวใหม่ กับแกงส้มอร่อยอร่อยด้วยปลาช่อนมันๆจากทุ่งนาบ้านเรา นี่จ้ะ พาไปดูแต่มันหุงไม่ค่อยขึ้นหม้อนะ ข้าวพวกนี้จะเป็นข้าวใหม่เดี๋ยวเป็นตักไปให้ดูแล้วไปกินกับแกงส้มกันเนาะ ดูความเหนียวเนี่ยเป็นก้อนเจาะเจาะเลยนะ ขาวโบ๊ะเลยหอมหอมนะจ๊ะ ข้าวที่ยายพินปลูกของยายพินไว้อะ อีกช้อนหนึ่งเผื่ออร่อย แบบนี้จ้ะ เพื่อนๆโอ้ย โอ้ยยายพินโดนฝ่าหม้อร้อนๆเนี่ยเดี๋ยวเราดูว่าข้าวมันป่นๆนะแต่พอสุกแล้วมันไม่ป่นอย่างที่คิดนะจ๊ะเห็นไหมเนี่ย สวยมาก เห็นไหม ยายพินมีอะไรกินอีกมีข้าว มีอะไรอวดเยอะแยะเนี่ย มันเทศมันญี่ปุ่นมันแครอท ไอ้นี้ปลาช่อน ที่ทำปลาเค็มไว้เดี๋ยวจะทอดกินกับแกงส้ม ไปเราไปทำแกงส้มกันต่อเนาะ มันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็นึ่งจ้ะนึ่งเลยเนี่ยเอากระป่นโรยๆแล้วก็นึ่งทิ้งไว้บนเตาจ้ะมันจะบูดยากจ้ะ ถ้าเราต้มมันจะบูดง่ายแต่ถ้าเรานึ่งเงี้ยไม่เป็นไรจ้ะ อร่อยสุดยอดนี่จ้ะ ผ่านไปสิบนาทีแล้วเนาะ ดูสิมะละกอสุกย่างโหเดือดหุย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  หอมกรุบกรุบ โอ้ยเดี๋ยวรีบไปนั่งก่อนเนาะปวดขา นี่จ้ะ วิธีดูว่ามะละกอสุกหรือไม่สุกก็บี้เอาจ้ะ ถ้ามะละกอนิ่มนะก็คือสุกจ้ะ พอนิ่มแล้วใช้ได้สุกแล้วเราก็เติมมะขามเปียกลงไปจ้ะ โอ้ย ยายพินลืมไปว่ายายพินยังไม่ได้กองมะขาม กองมะขามสักหน่อยเนาะ แต่เศษมะขามมันจะร่วงไปจ้ะเนี่ย ไปหมดเลยเพราะยายพินกะถูกเนี่ยมันจะมีก้างเหมือนมะขามนะมันจะมีเปลือกเปลือกหลงๆอยู่จ้ะ ชิมดูก่อนถ้าไม่เปรี้ยวเราก็เติมใหม่อีกหน่อยนึงถ้าเปรี้ยวเราก็พอไอ้ที่ขาดไม่ได้เลยแกงส้มมะละกอต้องใส่น้ำตาลปี๊บไปด้วยจ้ะ น้ำตาลปี๊บอย่างดี นี่จ้ะ หลังจากได้รสชาติที่ถูกใจแล้วแกงมะละกอต้องเปรี้ยวหวานและถึงจะเค็มจ้ะ กินเปล่าๆดูนี่ เพื่อนๆดูนะน่ากินมากเลย ไปเสร็จแล้วแค่นี้แหละเดี๋ยวยายพินขอแกงลงแล้วทอดปลาเนาะ ปลาช่อนเราทำแล้วทอดเลยมันจะไม่น่ากินหรอกจ้ะมันจะไม่สวยต้องทอดแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้คืนแล้วรุ่งขึ้นเอามาทอดมันจะทอดง่ายจ้ะ พอดี เติมเปรี้ยวอีกสักหน่อยหนึ่ง ใช้ได้เค็มแล้ว หวานแล้ว ขอเวลายกแกงลงหน่อยนะจ๊ะนี่จ้ะ ทอดปลาปลาเค็มใหม่ มันทอดยากเนาะ แต่พินบอกเลยว่า แกงส้มต้องมีปลาเค็มทอดจ้ะมันถึงจะเข้ากัน ถ้าเพื่อนๆเข้ามาใหม่จะ เอ๊ะยายพินใช้เตาอะไรเนาะยายพินใช้เตาอันนี้มาตั้งแต่ สามปีแล้วนะเนี่ย ตั้งแต่หลานยายพินได้เดือนสองเดือนน่ะจ้ะแต่ตอนนี้หลานยายพินสามขวบละจะสามขวบแล้วนะ เข้าปีที่สามแล้วยายพินซื้อมาเนี่ยพันเจ็ดร้อยบาทจ้ะมันมีป่องฟันมันจะขึ้นข้างบนเลยนะเนี่ย ยายพิน ทำกับข้าวจะใช้ฟืนและใช้เตาอันนี้ตลอดเนี่ย ซื้อตั้งแต่ ก่อนสงกรานต์น่ะ ก่อนสงกรานต์พศอะไรล่ะ จำไม่ได้ละสิบเจ็ดเลยก่อนสงกรานต์พศสิบเจ็ด ใช่ไหม เพราะว่าเดือนกุมภานี่หลานยายพินก็ครบสามขวบแล้วหลานยายพินได้เดือนฝ่าๆยายพินไปซื้อมาเนี่ยเพราะว่าหลานน้อยติดแอร์แล้วหลานน้อยนอนไม่ได้ฟันไฟมันเข้าไปกวนไง มันดูดฟัน ยายพินก็เลยไปซื้อเตาต้นตัวนี้มามันก็เลยตัดปัญหาได้เนี่ย ไม่มีฟันรบกวนเลยนะเนี่ย อันที่แอร์ก็อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยแต่เนี่ยเนี่ยข้างหลังยายพินเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ยายพินด้านให้ดูอุ้ยน้ำมันกระเด็นเนี่ย ตอนที่ว่ายายพินทำกับข้าวทีแรกเลยอะที่ว่ายังไม่มีเตาตัวนี้เวลายายพินติดเตาฟืนธรรมดาปกติฟันมันจะกวนมากเลยจ้ะ ไม่ได้ว่าโฆษณาขายเตาให้เขานะจ๊ะ เพียงแต่ยายพินอยากบอกเฉยๆว่าเตามันดีจริง ที่วางเดี๋ยวใส่ตรงนี้ตัวนึงนะ ทอดปลากินกับแกงส้มวายกระเด็นบุบะบุบะ